วันนี้มาดูทุเรียนนะคะ ใกล้แล้วนะคะ สวนทุเรียน สวัสดีค่ะ มาติดตามช่อง Nutty Family นะคะ มาดูทุเรียนนะคะวันนี้ ทุเรียนหมอนนะคะ นี่นะคะ ใกล้จะได้เก็บแล้วค่ะ ทุเรียนหมอนทองค่ะหมอน ดูนะคะ วันนี้มาเข้าสวนทุเรียนนะคะ มาดูนะคะว่าปีนี้ทุเรียนจะเป็นเยอะไหม ออกผลไหม นี่นะคะ ปีนี้ทุเรียน ปีนี้แห้งไม่มีน้ำแต่ก็ออกลูกพอสมควรค่ะ ทุเรียนค่ะ มาดูทุเรียนเลยค่ะ ดูค่ะ ทุเรียนหมอนนะคะ แตกกิ่งอยู่นะคะว่า โอเคไหม ก็เป็นพอสมควร ปีนี้เป็นน้อยนะคะ ทุเรียน กำลังแตกดอกใหม่ค่ะ สวนทุเรียนนะคะ ก็เป็นลูกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปีนี้ มันแห้งแล้ง ดูนะคะ แตกดอกแต่ไม่ติดเลย ทุเรียนทำยากมากนะคะ กว่าจะเป็นลูก กว่าจะได้ผล กว่าจะเก็บได้ก็ต้องหลายเรื่องค่ะ ใส่ปุ๋ยใส่อะไร เป็นมาแล้วก็ไม่รู้จะติดไหม ไอ้นี้ต้นนี้ สวย นะคะ น่าจะได้กินหมด5ลูก ก็ดู 1 2 3 4 5 6 6 พูเลยค่ะ แต่ละลูกอะ เรียนรู้ค่ะปีแรก ที่มาทำสวน ใกล้เก็บได้แล้วนะคะ ดูนะคะ ทุเรียนใต้ ดูนะคะ ให้ดู กำลังเป็นค่ะ นะคะ ทุเรียน ดูนะคะ วันนี้ มาทำสวนมาดูสวนทุเรียนค่ะ เลี้ยงปลาด้วยนะคะ มีปลาช่อนปลาดุกนะคะ ที่เลี้ยงไว้ เอาเก็บน้ำไว้ทำรดน้ำทุเรียนค่ะ ต้นนี้กำลังแตกนะคะ ทุเรียนนี้เป็นแค่3ปีเองนะคะ ที่เป็นลูก ใช้เวลา3ปีเองค่ะ มีมะนาวด้วยนะคะ เป็นเกษตร ทำมะนาวไว้ ปลูกต้นมะนาว เป็นลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงปลา บ่อปลา ทำบ่อปลาไว้เก็บน้ำ นะคะ รดน้ำ บ่อปลาค่ะ ทุเรียนนะคะ ต้นมะนาว ลูกดกเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ทำใส่ถุงไว้ ค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนแล้วก็มาเป็นส้มเป็นมะนาวนะคะ ส้มใหญ่ ค่ะ ก็ดูนะคะ มีภู ที่ใต้ภูใบภูก็จะขายดีหน่อยนะคะ ค่ะ ดูทุเรียนนะคะ ทุเรียนค่ะ นี่นะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะเก็บได้ ดูนะคะ สั่งจองได้เลยนะ นี่นะคะ ปีนี้เป็นเยอะหน่อยนะคะ ดูนะ ทุเรียนกว่าจะเป็นลูกต้องใส่ปุ๋ยต้องดูแลอย่างดี กว่ามันจะเป็นลูกให้เราได้กินได้นะคะ กว่าจะเป็นแบบนี้ต้องใส่ปุ๋ยต้องดูแลบำรุงอย่างดีเลยค่ะ กว่าจะเป็นลูกโตแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ต้นเล็กแต่เป็นลูกเยอะเลยค่ะ ดูเลยค่ะ แค่3 ปีเองนะคะ ที่ว่าเป็นผลผลิตได้นะคะ ดูนะคะ ต้นไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่า ดูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ ไปดูสวยๆนะ ที่ลูกมันเป็นสวยๆทุเรียนต้องใส่ปุ๋ยต้องดูแลอย่างดีค่ะ กว่าจะเป็นลูก ต้องบำรุง ต้องใช้เวลาค่ะ ในการที่ว่าดูแลต้นทุเรียน ต้องใส่ใจค่ะ ทำสวนทุเรียนไม่ใช่ง่ายนะคะ กว่าจะเป็นลูกได้ นี่นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่อง Nutty Family ด้วยนะคะ ก็จะทำคลิปออกมา ให้นะคะ นี่นะคะ ดูเลยค่ะ
มีตรงที่
ก็ ดูนะคะว่าผลผลิตปีนี้เป็นยังไงนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็เต็มต้นอยู่เนาะ นี่นะคะดูนะคะ
ยิ้มมายิ้มพอดี
สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ช่วยถ้ามีอะไรคำแนะนำอะไรก็พิมพ์มาได้นะคะ บอกแนะนำมาได้นะคะ การทำสวนทุเรียนยังไงให้เป็นลูกเยอะนะคะ ดูแลยังไงแนะนำมาได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง Nutty Family ด้วยนะคะ
แต่ต้นโน้นไว้นึงไม่ตายแล้วนะ
ค่ะ นี่นะคะ
อันเนี้ยก็เป็นน้อยมากเลยมัน
ค่ะ ก็ข้างๆก็จะมีเลี้ยงปลาด้วยนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ มันมี นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามให้ด้วยนะคะ พยายามจะทำคลิปดีๆออกมาให้ FC ได้ดูกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามให้นัด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อคนดูตั้ง